ยูจิสำเร็จวิชาที่เรียกได้ว่าหาได้ยากนะครับที่จะมีคนสำเร็จแล้วก็ทางด้านตัวของยูตะแล้วก็ราชินีแห่งคำสาปเนี่ยลุยเข้ากับราชาแห่งคำสาปอย่างตัวของสุคุนะแล้วเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็คือ spoil ในตอนที่ สองร้อยสี่สิบแปด นะครับผมจากมังงะเรื่อง jujutsukaisen หรือมหาเวทผนึกมารนั่นเองนะครับผมสำหรับในตอนนี้นะซึ่งจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหานะครับว่าจะมีข้อมูลอะไรบ้างแล้วก็อย่างแรกเลยก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามหนึ่งแชร์ก็แล้วกันนะครับผมขอสักสามร้อยไลค์เด้อพี่น้องสำหรับในคลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าซึ่งเปิดมาในหน้าแรกนะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านตัวของยูจิเนี่ยล้มเหลวในการแทงตัวของสุคุนะนะครับผมจากในตอนที่แล้วที่เรียกได้ว่าเกือบจะปิดฉากสุคุนะได้ใช่ไหมแต่ในตอนนี้เนี่ยมีการระบุไว้ว่าล้มเหลวนะครับและดูเหมือนว่ายูจิเนี่ยพอพลาดปุ๊บเนี่ยจะโดนสุคุนะฟันแล้วก็ต่อยในทันทีนะครับจนยูจิกระเด็นออกไปเลยนะครับผมจากนั้นเนี่ยพอหลังจากที่ยูจิกระเด็นออกไปแล้วใช่ไหมตัวของสุคุนะเองเนี่ยก็ได้มีการคิดว่าตัวเองแม้ว่าฮิกุรุมะจะตายนะครับเขาเนี่ยก็ยังที่จะเอาตัวของคามุโทเกะไปด้วยนะครับผมและเขาเนี่ยก็ยังสังเกตเห็นว่าแผลตรงท้องของยูจิเนี่ยมันหายดีแล้วอย่างนั้นหรออะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าตัวของคิราระแล้วก็อุยอุยเนี่ยพยายามที่จะเอาศพตัวของฮิกุรุมะออกไปจากสนามรบนะครับพอหลังจากที่สุคุนะอะไรมันคิดเสร็จแล้วใช่ไหมซึ่งอุยอุยเนี่ยก็มานะครับพร้อมถือผ้าอันนึงนะครับผมซึ่งตัวของคิราระเนี่ยก็พยุงตัวของฮิกุรุมะใช่ไหมซึ่งณเวลานั้นเองนะครับดูเหมือนว่าทางด้านตัวของสุคุนะเนี่ยเขาจะยืนยันได้เลยว่าอุยอุยเนี่ยมีเทคนิค teleport นะครับผมทันทีและศพของโกโจเนี่ยก็หายไปเพราะเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้สุคุนะค่อนข้างที่จะมั่นใจและสุคุนะเนี่ยก็เลยได้คิดว่าพวกเขาเนี่ยกำลังส่งผู้บาดเจ็บนะครับไปหาตัวของอิเอริโชโกะนะครับแต่ดูเหมือนว่าการใช้วิชาคุณไสยย้อนกลับกับบุคคลอื่นเนี่ยประสิทธิภาพมันมักจะน้อยลงกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับเมื่อเทียบเท่ากับการที่จะรักษาตัวเองนั่นเองนะครับแต่ยูจิเนี่ยได้เรียนรู้เทคนิควิชาคุณไสยย้อนกลับนะครับในเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นอัจฉริยะอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวของยูจิเนาะซึ่งหลังจากที่สุคุนะเขาเนี่ยให้การวิเคราะห์แบบนี้นะครับยูจิก็ทยอยรักษาแผลที่ถูกฟันไปใช่ไหมสุคุนะนี่ก็ยืนกอดอกซับหมาเลยนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าตัวของสุคุนะเองเนี่ยก็ยังคงคิดว่าเขาเนี่ยคงสนุกแน่ๆนะครับเมื่อยูจิเนี่ยพัฒนาขึ้นนะครับแต่เขาเนี่ยก็รู้สึกหงุดหงิดไปด้วยนะครับผมด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับซึ่งตัวของยูจิเองเนี่ยตกใจเมื่อเห็นสุคุนะนะครับเว้นระยะห่างนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวของสุคุนะณเวลานี้เองเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาบุกอะไรโดยตรงเลยนะครับซึ่งในเวลานั้นเองเนี่ยดูเหมือนว่าพอยูจิตกใจใช่ไหมสุคุนะเนี่ยก็สงสัยว่าเขาเนี่ยผิดหวังหรือไม่นะครับผมเมื่อฮิกุรุมะเนี่ยเสียชีวิตไป นะครับแต่เขาเนี่ยก็ปลอบตัวเองโดยบอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยคิดที่จะพึงพอใจกับคนอื่นนะครับและการเล่นกับชีวิตของผู้คนเนี่ยมันก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดในมุมมองของเขานะครับในการฆ่าเวลาจนกว่าตัวของเขาเนี่ยจะเสียชีวิตนั่นเองนะครับซึ่งตัวของสุคุนะคิดว่าเขาเนี่ยไม่เคยคิดว่าอะไรเนี่ยจะเป็นอุดมคติของเขาเลยนะครับผมมันเป็นความปรารถนาที่เป็นมากกว่าชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งนะครับสำหรับผู้ใช้คุณไสยแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการฆ่าตัวของสุคุนะนะครับผมต้องเป็นอุดมคติของพวกเขาอย่างแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งสุคุนะเนี่ยเขาให้ข้อสันนิษฐานแบบนี้ใช่ไหมซึ่งหลังจากที่ตัวของสุคุนะเนี่ยให้ข้อสันนิษฐานแบบนี้แล้วนะครับสุคุนะเองเนี่ยก็ยังสงสัยว่าเหตุใดนะครับเขาจึงรู้สึกไม่พึงพอใจนะครับที่เห็นผู้คนเนี่ยพยายามยึดติดกับอุดมคติของตัวเองนะครับและเขาเนี่ยก็เคยเห็นคนคล้ายๆกันนะครับผมเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนเช่นเดียวกันเลยนะครับซึ่งณตรงนี้เนี่ยคือภาพเนี่ยมันก็จะเป็นการที่ว่าสุคุนะเนี่ยยืนประจันหน้าอยู่กับยูจิใช่ไหมแล้วเขาก็พานนึกอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมแฉะอะไรของเขานั่นแหละซึ่งหลังจากที่สุคุนะเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาโจมตียูจิใช่ไหมเขาก็เลยได้นึกต่อนะครับว่าสุคุนะเนี่ยรู้ตัวเองว่าเขาเนี่ยรู้สึกทั้งหมดนี้นะครับเพราะยูจิเลยนะครับสุคุนะรู้ดีว่าไม่ว่าเขาเนี่ยจะทำลายวิญญาณของยูจิกี่ครั้งนะครับยูจิเนี่ยมันก็ยังจะกลับมาอีกนะครับสุคุนะตระหนักดีเลยว่าแม้แต่ผู้ที่อ่อนแอกว่าระดับของเขานะครับก็สามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้กับเขาได้นะครับโดยความตั้งใจอันแรงกล้าที่ยึดมั่นในอุดมคติของคนพวกนั้นนะครับและนั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าจะไม่พึงพอใจอย่างยิ่งสำหรับตัวของสุคุนะสุคุนะก็เลยประกาศเลยนะครับว่าเขาเนี่ยจะทำลายอุดมคติของทุกคนนะครับผมรวมถึงของยูจิด้วยอย่างแน่นอนเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าทุกคนเองเนี่ยพอได้ยินสุคุนะพูดแบบนี้ใช่ไหมก็ตกใจนะครับและก็ทุกคนเองเนี่ยก็ประหลาดใจนะครับกับประกายแสงที่ปรากฏขึ้นนะครับอย่างกระทันหันนะครับมันก็เป็นทางด้านตัวของโคกาเนะนะครับประกาศว่าผู้เล่นเนี่ยได้เพิ่มกฎอีกแล้วนะครับผมซึ่งเป็นกฎใหม่ใช่ไหมซึ่งณตอนนี้เนี่ยกฎเนี่ยมันได้พูดขึ้นมาว่าตอนนี้เมกุมิฟูชิงุโระเนี่ยมีอำนาจในการเปิดใช้นะครับเปิดใช้นะครับการหลอมรวมนะครับผมระหว่างตัวของท่านเทนเกนแล้วก็มนุษยชาตินะครับซึ่งตัวของคุซาคาเบะที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยมันก็เลยได้สงสัยนะครับว่านั่นเนี่ยเป็นแผนสำรองของเคนจาคุหรือเปล่านะครับและเขาเองเนี่ยตระหนักดีว่าการโจมตีของยูตะนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับผมซึ่งนำไปสู่การเปิดใช้แผนสำรองของเคนจาคุที่มันได้เตรียมมาไว้นะครับคุซาคาเบะยังบอกอีกว่าเขาคิดว่าสุคุนะเองเนี่ยเก่งกว่าเคนจาคุมากนะครับเพราะเขาเนี่ยจะไม่ทำนะครับผมคำสาปก่อการร้ายนะครับด้วยความอยากรู้อยากเห็นอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตัดมาที่สุคุนะใช่ไหมหลังจากที่ตัวของคุซาคาเบะเนี่ยวิเคราะห์อะไรเรียบร้อยนะครับผมดูเหมือนว่าทางด้านตัวของสุคุนะเองเนี่ยเขาก็จะมีการพูดขึ้นมาด้วยนะครับผมซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยมันเหมือนกับมีอะไรกลมๆอยู่ตรงมือเขาด้วยนะซึ่งณตอนนั้นเนี่ยสุคุนะได้พูดขึ้นมาเหมือนกันนะครับว่าเขาเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยการฆ่ายูจิก่อนเลยนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะค่อยๆไล่ฆ่านะครับผู้เล่นในเกมคัดออกทั้งหมดนะครับซึ่งสุคุนะเนี่ยได้พูดออกมาประกาศกร้าวเลยว่าเขาเนี่ย อาจจะเล่นกับผลนะครับผมของการหลอมรวมกับเทนเกนก็ได้นะครับผมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่ายูตะเนี่ยจะลงมาในสนามรบนะครับสุคุนะบอกยูตะว่าเขาเนี่ยต้องดิ้นรนนะแล้วก็ต่อต้านสุคุนะให้ดีๆนะเพราะว่าสุคุนะเนี่ยบอกว่าถ้าตัวของยูตะไม่สามารถที่จะฆ่าสุคุนะได้นะครับผมมนุษย์ที่ยูตะรักเนี่ยจะต้องตายทั้งหมดนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเอาชีวิตของคนเนี่ยมาเล่นกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับณเวลานี้นะยูตะเองเนี่ยก็เข้ามาฟันตัวของสุคุนะอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็โดนบล็อกได้ใช่ไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ส่งตัวของลิกะออกมานะครับโดยที่ลิกะเนี่ยโผล่ออกมาและพยายามที่จะบดขยี้สุคุนะใช่ไหมพร้อมพูดว่าแกเนี่ยคิดว่าแกเนี่ยกำลังคุยอยู่กับใครแล้วก็สุคุนะเนี่ยก็เลยได้บอกว่านี่นะเหรอราชินีแห่งคำสาปซึ่งตอนนี้ก็จบไปนะครับผมสำหรับมังงะในตอนนี้เนาะความเห็นของบรรณาธิการเนี่ยคือราชินีแห่งคำสาปนะครับปะทะกับราชาแห่งคำสาปนั่นเองผู้ที่ขึ้นครองบัลลังก์เนี่ยจะถูกกำหนดที่นี่นะครับผมซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยรู้สึกว่าจะงดอีกแล้วนะครับผมเราก็ต้องรอกันไปเนาะซึ่งเรียกได้ว่านะตอนนี้เนี่ยก็สนุกมากนะครับเคนจาคุเปิดใช้แผนสำรองแล้วนะครับผมซึ่งตัวของสุคุนะเองเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการรับมือกับยูจิได้อย่างดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะรู้สึกไม่พอใจยูจิมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมจากการเห็นอุดมคติของยูจินะครับบวกกับว่ายูตะณเวลานี้เนี่ยก็ได้เข้าปะทะกับสุคุนะอย่างสมใจอยากแล้วใช่ไหมจากในตอนที่โกโจสู้เนี่ยอยากจะออกมาเหลือเกินนะครับในตอนนี้นะได้ออกมาแล้วเดี๋ยวก็จะได้รู้ซึ้งเองนะครับว่าระดับเนี่ยมันห่างชั้นกันแค่ไหนนะครับผมแล้วก็โกโจเนี่ยถูกนำศพกลับไปแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมกับฮิกุรุมะเองก็ถูกนำศพไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเดี๋ยวตรงเนี้ยต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วมีตรงไหนตกหล่นหรือว่าแปลผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมไปเว้ยต้องบอกว่าน่าดูมากนะครับว่าระหว่างราชากับราชินีเนี่ยใครเจ๋งกว่ากัน